ครับ ฟินฟินแซ่บๆครับ หมดแล้วครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน นี่นี่ นี่ถ้าโรยผงอันเนี้ย จะแซ่บ
บอกแล้วไม่เชื่อเนาะ สองชิ้นครับ เอาครับ หมดไหมครับ หมดไหมครับ
กินได้ไหม
ได้ครับ อืม เอาครับ เอาเร็วๆครับ ไหวไหมครับ จะไหวไหมครับ เขาสู้ตายครับ
เหนียว
หิวครับ เอาโอ้โห อือหือ ยังไงครับ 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 แซ่บไหมครับ โอ้โห เขาอ้าปากกว้างมากนะครับ โอ้โห นี่ นี่เขายังไม่แปลงร่างเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เขาหิวมากครับ แต่เขาล้างมือแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้พาเขาไปถอดเสื้อแล้วจะได้ไปซักผ้าครับ อือหือ
นี่ก็แปลงร่าง
อือหือ แปลงร่างเหมือนกันครับ
ตัดฝรั่งให้ลูกค้าครับ
อืม ลูกค้าสั่งฝรั่ง รายนี้ก็แปลงร่างเหมือนกันครับ ไปตัดฝรั่งครับ ลูกค้าสั่งฝรั่งนู่นครับขาวๆ ยังไม่ได้โตเต็มที่นะครับ พักๆครับ เอาครับ เร็วๆครับ
อืม
ไหวไหมครับ
ไป เด็ก
นี่ครับ โอ้โห ยังไงครับ โอ้โห เลียนิ้วด้วยครับ โอ้โห อย่าเช็ดเสื้อครับ ขี้เกียจซักครับ เพื่อนๆไปหาซื้อกันได้นะ ที่ไหนครับ
ไม่บอกแล้วกันทุกสาขา
โอ้โห ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ